ณใจกลางเมืองโบราณ มีหอระฆังสูงใหญ่โบราณตั้งตระหง่านอยู่ หอระฆังแห่งนี้มีตำนานเล่าขานมากมาย หนึ่งในนั้นคือเรื่องราวของชายชรา ผู้ดูแลหอระฆังและเสียงระฆังปริศนา ชายชราคนนี้มีชื่อว่าปู่สาย เขาอาศัยอยู่หอระฆังมาหลายสิบปี ดูแลทำความสะอาด และตีระฆังแจ้งเวลา และเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหอระฆังนี้ให้กับนักท่องเที่ยวฟัง ปู่สายเป็นคนใจดี ร่าเริง แต่มีความลับที่เก็บไว้คนเดียว หลายปีก่อน เคยมีหญิงสาวสวยคนหนึ่งชื่อน้ำผึ้ง อาศัยอยู่ในหอระฆังแห่งนี้ เธอแอบคบหากับชายหนุ่มจากหมู่บ้านข้างเคียง ความรักของพวกเขาเป็นสิ่งที่ต้องห้าม ชาวบ้านไม่ยอมรับ เพราะกลัวว่าน้ำผึ้งจะนำความอับโชคมาสู่หมู่บ้าน ในคืนเดือนดับดาวมืด ชายหนุ่มจากหมู่บ้านลอบขึ้นมาหาน้ำผึ้งบนหอระฆัง ทั้งคู่แอบอิงกระซิบ สนทนากันใต้แสงจันทร์ แต่แล้วจู่ๆเสียงกรีดร้องอันน่าสยดสยอง ก็ดังก้องไปทั่วหอระฆัง ชาวบ้านที่ได้ยินต่างวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว เช้าวันต่อมา พวกเขาพบศพของน้ำผึ้งนอนนิ่งอยู่บนพื้นหอระฆัง ร่างกายของเธอเต็มไปด้วยบาดแผล ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ข่าวลือเกี่ยวกับวิญญาณของน้ำผึ้งที่โกรธแค้นนั้นก็เริ่มกระจายไปทั่ว ปู่สายเป็นคนเดียวที่รู้ความจริง เขาเห็นชายหนุ่มจากหมู่บ้าน ลอบขึ้นมาบนหอระฆัง และเห็นเขาทำร้ายน้ำผึ้งด้วยความหึงหวง ปู่สายพยายามห้าม แต่ชายหนุ่มหนีไปด้วยความโกรธแค้น ปู่สายกลัวว่าถ้าเขาบอกความจริง ชาวบ้านจะมาทำร้ายชายหนุ่ม เขาจึงเก็บความลับนี้ไว้คนเดียว หลังจากนั้น วิญญาณของน้ำผึ้งก็เริ่มปรากฏตัวขึ้นบนหอระฆัง บางครั้งก็เป็นเงาดำลางๆ บางครั้งก็เป็นเสียงร้องไห้คร่ำครวญ ชาวบ้านที่กลัวผีต่างไม่กล้าเข้าใกล้หอระฆังอีกต่อไป ปู่สายกลายเป็นคนเดียวที่ต้องดูแลหอระฆังแห่งนี้ และเผชิญหน้ากับวิญญาณของน้ำผึ้งเพียงลำพัง คืนหนึ่ง ขณะที่ปู่สายนอนหลับอยู่นั้น อยู่ๆ เสียงระฆังก็ดังกังวานขึ้น ปลุกให้เขาตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ ปู่สายลุกขึ้นมองออกไปรอบๆ แต่ก็ไม่พบใคร เสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังก้องกังวานไปทั่วเมือง ปู่สายรู้สึกประหลาดใจ เขาไม่เคยได้ยินเสียงระฆังดังแบบนี้มาก่อน ด้วยความกลัว ปู่สายรีบวิ่งหนีออกจากหอระฆัง เขาวิ่งไปยังบ้านของหมอผี หมอผีบอกเขาว่าวิญญาณของน้ำผึ้งนั้นยังคงโกรธแค้น และต้องการแก้แค้นชายหนุ่มจากหมู่บ้าน คือผู้ต้องรับผิดชอบต่อด้วยความตายของเธอ วิญญาณของน้ำผึ้งจึงไม่สงบจนกว่าจะได้แก้แค้น ปู่สายตัดสินใจกลับไปที่หอระฆัง เขาเผชิญหน้ากับวิญญาณของน้ำผึ้ง และบอกความจริงทั้งหมด วิญญาณของน้ำผึ้งฟังเรื่องราวของปู่สายด้วยความโกรธแค้น เธอสาปให้ปู่สายต้องดูแลหอระฆังไปชั่วนิรันดร์ และจะต้องทนทุกข์ทรมานจากเสียงระฆังที่ดังก้องในหัวเขาตลอดไป ปู่สายร้องขอความเมตตาแต่ไร้ผล วิญญาณของน้ำผึ้งหายไปอย่างไร้ร่องรอย ปล่อยให้ปู่สายทนอยู่ทุกข์ทรมานกับคำสาปแช่ง เสียงระฆังก้องอยู่ในหัวของปู่สาย จนทำให้เขาแทบคลั่ง เขาพยายามหนีออกจากหอระฆัง แต่ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน เสียงระฆังก็ยังดังก้องตามเขาไป ชาวบ้านต่างมองเขาด้วยความสงสาร บางคนก็กลัว คิดว่าเขาถูกวิญญาณน้ำผึ้งสิงสู่ ปู่สายกลายเป็นคนเก็บตัว เขาไม่สุงสิงกับใคร นั่งซึมอยู่ในหอระฆัง เสียงระฆังทรมานเขาจนแทบจะทนไม่ไหว ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจจะต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากคำสาปแช่ง ปู่สายนึกถึงคำพูดของหมอผี เขาคิดว่าวิญญาณของน้ำผึ้งต้องการแก้แค้นชายหนุ่มจากหมู่บ้าน เขาจึงออกเดินทางไปยังหมู่บ้านเพื่อตามหาชายหนุ่มคนนั้น ชายหนุ่มคนนั้นปัจจุบันเขากลายเป็นคนร่ำรวย เขาใช้ชีวิตอย่างสุขสบายโดยไม่แคร์หรือรู้สึกผิดชอบชั่วดีแต่อย่างไร กับสิ่งที่เขาได้ทำลงไป ปู่สายไปหาชายหนุ่มคนนั้น และบอกความจริงเกี่ยวกับการตายของน้ำผึ้ง ชายหนุ่มตกใจกลัว เขารู้สึกผิดและขอโทษปู่สาย แต่ปู่สายรู้ดีว่าคำขอโทษนั้นไม่เพียงพอ เขาต้องการให้ชายหนุ่มได้รับบทลงโทษ ปู่สายพาชายหนุ่มกลับไปที่หอระฆัง เมื่อชายหนุ่มก้าวเข้าไปในหอระฆัง เสียงระฆังดังก้องขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ชายหนุ่มกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ร่างกายของเขาสั่นสะเทือนไปด้วยความหวาดกลัว ปู่สายยืนมองชายหนุ่มด้วยความสะใจ เขารู้สึกดีใจที่ได้เห็นชายหนุ่มรับบทลงโทษ เสียงระฆังดังก้องไปทั่วเมือง ชาวบ้านต่างวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว บางคนคิดว่าสิ้นโลกแล้ว แต่แล้วเสียงระฆังก็ค่อยเงียบเงียบลง ชายหนุ่มล้มลงกับพื้นสิ้นใจตายด้วยความทรมาน วิญญาณของน้ำผึ้งปรากฏตัวขึ้น เธอยิ้มอย่างมีความสุข และขอบคุณปู่สายที่ช่วยปลดปล่อยเธอจากคำสาปแช่ง วิญญาณของน้ำผึ้งลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า แสงสว่างจ้าส่องออกมาจากหอระฆัง เมื่อแสงสว่างจางลง วิญญาณของน้ำผึ้งก็หายไป ปู่สายรู้สึกโล่งใจ เขารู้สึกปลอดโปร่งเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เสียงระฆังหายไปแล้ว เขารู้ว่าวิญญาณของน้ำผึ้งได้ไปสู่สุคติแล้ว ปู่สายจึงใช้ชีวิตที่เหลืออย่างสงบสุข เขายังคงดูแลหอระฆัง แต่คราวนี้เขารู้สึกมีความสุขและไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป เรื่องราวของปู่สายและเสียงระฆังปริศนานี้ กลายเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อกันมา ผู้คนต่างเชื่อกันว่า หอระฆังเก่าแห่งนี้ ยังมีวิญญาณหญิงสาวอยู่ และวิญญาณของเธอก็จะปกป้องผู้บริสุทธิ์และลงโทษผู้ทำผิด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การทำผิดย่อมมีผลกรรมตามมา